สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ทำการขยายผลการวิจัยและพัฒนาชุมชนต้นแบบการปลูกพืชโดยใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยการขยายผลการวิจัยลงสู่ชุมชนต้นแบบ ในพื้นที่บ้านแค ตำบลบ่อแดงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา เกษตรกรที่บ้านแค จะมีอาชีพในการทำนา การปลูกฟักทองในฤดูแล้ง ปลูกพริกปลูกมะพร้าวปลูกกล้วย ซึ่งเป็นพืชหลัก ชุมชนตำบลบ่อแดง จะมีวิถีของโหนดนาเล เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับอ่าวไทย ทำให้เกษตรกรมีอาชีพการทำการเกษตรผสมผสาน ในการพัฒนาบ้านแคโมเดล สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดได้ร่วมกับชุมชนทำการวิเคราะห์เพื่อหาศักยภาพของชุมชนที่จะมายกระดับในการพัฒนา จากการวิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม ชุมชนได้ตั้งวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคือชุมชนพอเพียงเกษตรยั่งยืน โดยจะมีการพัฒนาให้ชุมชนมีความพอเพียงในเรื่องของการผลิตพืช รวมทั้งมีความพอเพียงในเรื่องของการดำรงชีพ การสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ตลอดจนมีการพัฒนาด้านการเกษตรให้มีความยั่งยืนสามารถพึ่งตนเองได้ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การวิจัยและพัฒนาในพื้นที่บ้านแคตำบลบ่อแดงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา จะมีการพัฒนาการผลิตพืชโดยใช้สี่เสาหลักของการพัฒนาชุมชนพึ่งตนเองด้านการเกษตร ได้แก่ การรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ชุมชนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยจัดเวทีวิจัยสัญจรให้มีการพบปะแลกเปลี่ยนกันเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อจะนำเทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เสาหลักข้อที่สองที่นำมาพัฒนาในพื้นที่บ้านแค คือการปลูกพืชเก้าพืชผสมผสานจะทำให้เกษตรกร สามารถมีพืชไว้ใช้ในการดำรงชีพอย่างพอเพียงไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม การพัฒนาในประเด็นของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าทางการเกษตร บ้านแคมีจุดเด่นในเรื่องของการผลิตฟักทองซึ่งเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีชุมชนก็ได้มีการแปรรูปฟักทองออกมาหลายรูปแบบด้วยกันเช่นฟักทองผง ซึ่งเป็นฟักทองที่ให้คุณค่าทางโภชนาการและโภชนะเภสัชค่อนข้างดี ปัจจุบันเกษตรกรได้พัฒนาเรื่องของการผลิตฟักทองผงเข้าสู่ตลาดออนไลน์หรือตลาดขายตรง นอกจากการแปรรูปฟักทองแล้วเกษตรกรยังมีการนำตาลโตนดซึ่งเป็นพืชที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่มาพัฒนาการแปรรูปหลายรูปแบบด้วยกัน การพัฒนาในประเด็นที่สี่คือการเชื่อมโยงการเกษตรกับภาคส่วนต่างๆ ชุมชนได้มีการรวมตัวกันไปจำหน่ายสินค้าในตลาดเพื่อสุขภาพ เป็นการเชื่อมโยงการพัฒนากับภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่งเสริม ภาคของการพัฒนาชุมชน ภาควิชาการ ส่วนของอบต.ส่วนของท้องถิ่น แนวทางสี่เสาหลักของการพัฒนากลายเป็นรูปแบบของการพัฒนาที่ทำให้บ้านแคเกิดเป็นบ้านแคโมเดล ชุมชนพอเพียง เกษตรยั่งยืน ซึ่งเกษตรกรที่สนใจในรูปแบบของการพัฒนาสามารถมาศึกษาดูงานได้ที่บ้านแค ตำบลบ่อแดง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา